รียนในเทอมนี้ก็จะเน้นไปเรื่องประวัติศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลป์แล้วก็เรื่องรูปแบบของงานศิลปินนะคะ ทั้งตะวันตกแล้วก็ตะวันออกก็คือของไทยและของสากลเนี่ยแหละ แล้วก็จะมีของประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของการวิจารณ์งานนะคะ รับรู้คุณค่าทางงานเอ่องานศิลปะ ซึ่งเนื้อหาในการเรียนเนี่ยมีอยู่สี่เรื่องนะคะ ในสี่เรื่องเนี่ยเราก็จะเริ่มเรียนเรื่องเอ่อเรื่องที่หนึ่งในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วก็เรื่องที่สองเป็นเรื่องของเกี่ยวกับประวัติศิลปิน เรื่องที่สามเป็นเรื่องของยุคสมัยก็คือประวัติศาสตร์ศิลป์นะคะ เรื่องที่สี่ก็เป็นอิทธิพลของงานศิลปะที่อยู่รอบประเทศของเรานะคะ ลาวไทยพม่าเวียดนามประมาณนี้อ่ะภาระชิ้นงานเหลืออยู่สามชิ้น แต่สามชิ้นเนี่ยก็ ตีแล้วก็ชิ้นละยี่สิบคะแนนนะคะ ชิ้นที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นแผ่นพับประวัติศิลปินที่ชื่นชอบ ซึ่งในแผ่นพับในเนี้ย ก็จะให้ทำเป็นแผ่นพับ เอ สี่ นะคะ แล้วพับครึ่งเป็น เอ ห้า ก็คือเหมือนสมุดเล่มเล็กเนาะ ซึ่งมันก็จะแบ่งได้เป็นสี่หน้านะคะ หน้าแรกก็จะเป็นหน้าปกนะคะ พอหน้าต่อไปก็จะเป็นเรื่องการให้นักเรียนเนี่ยเอางานศิลปินที่คิดว่าชอบคนเนี้ยเอามานะคะ เอามาวิจารณ์ในหลักขององค์ประกอบศิลป์กับทัศนธาตุ เราเรียนไปแล้วสองเรื่องนี้นะคะ ก็เอาหลักสองอันเนี้ยมาลองวิจารณ์ดูนะคะ แล้วก็หน้าที่สามจะให้นักเรียนเนี่ยวิเคราะห์ วิจารณ์เสร็จเอามาวิเคราะห์ ข้อเด่นข้อด้อยการใช้สีรูปแบบนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยค่อยบอกเป็นขั้นตอนไปนะคะ อันนี้บอกคร่าวๆ แล้วพอหน้าสุดท้ายนะคะ ไอ้รูปที่นักเรียนเลือกเนี่ยแหละ จะให้นักเรียนเนี่ยมา create งานออกมานะคะ ให้เป็นการเลียนแบบศิลปินในแบบของตัวเอง ในรุ่นก่อนๆเนี่ยนะคะ ครูก็จะให้ระบายสีให้เหมือนกัน แต่รุ่นนี้ก็เลยคิดว่าเออลองเปลี่ยนแนวนิดนึงนะคะ ให้นักเรียนลอง สร้างงานอย่างที่นักเรียนอยากสร้าง แต่มันมีต้นแบบให้นักเรียนทำให้เหมือน แต่ให้หาวิธีการมาทำให้มันเหมือนกับต้นแบบ ไม่วาดรูปเออไม่ระบายสีก็ได้ เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นดีเทลเดี๋ยวเขาค่อยลึกๆตอนที่เราเข้าไปเรียนเรื่องเงินนั้นนะอ่ะเพราะฉะนั้นในแผ่นในข้อที่หนึ่งที่เป็นแผ่นพับเนี่ย มันก็จะมีอยู่สองแบบก็คือเออมันมีอยู่สองเรื่องก็คือของตะวันตกหนึ่งแผ่นของตะวันออกหนึ่งแผ่นก็คือของไทยกับของสากลนะคะ อย่างละแผ่นก็เท่ากับว่า มันก็จะมาเลียนแบบศิลปินเป็นตะวันตกหนึ่งแผ่น แล้วก็ตะวันออกหนึ่งแผ่นที่เป็นขนาด เอ สาม นะคะ ภาระชิ้นงานนักเรียนจะมีเท่านี้นะ แล้วก็การเก็บคะแนนนะคะชิ้นละยี่สิบ ครูจะให้จากการสเก็ตภาพหรือการเลคเชอร์นะคะ ในเรื่องเรื่องที่เราเรียนเรื่องนั้นเนี่ย อย่างละสองคะแนนนะคะ แล้วก็เรื่องของกรอบความถูกต้องเนี่ย ก็คือตรง เอ สาม ที่ครูเอาให้ดูเนี่ย เอออย่างอย่างครั้งที่แล้วนะคะ เออนักเรียนส่งงานมานะคะ แล้วนักเรียนก็เขียนเขียนชื่องานกับเขียนชื่อตัวเองเนี่ยเหมือนแบบเหมือนรีบอ่ะ คือเขียนเขียนส่งๆอ่ะ มันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ครูบอกอ่ะ นะคะ มันเหมือนแบบว่าถ้าเราจะแบบ ซื้อ หนังสือสักเล่มหนึ่งหรือซื้อของสักหนึ่งอย่าง แล้วตัวฟอนต์นะคะ มันเขียนไม่สวยอะมันก็ไม่ได้ดึงดูดนะ ตรงนี้ครูก็หักคะแนนนะคะ แล้วก็ความสะอาดด้วย ความสะอาดก็คือของกรอบนะ ต่อมาก็ข้อสามคือความสมบูรณ์ของชิ้นงาน หมายถึงที่อยู่ในกรอบนะคะ นักเรียนสามารถสร้างสร้างผลงานหรือชิ้นงานเนี่ยได้สมบูรณ์นะ มีความคิดสร้างสรรค์ อันนี้ก็บวกบวกไป ก็แผ่นละสิบหกคะแนนนะคะ บวกกันก็ประมาณยี่สิบคะแนนที่จะให้ ซึ่งเรามีคะแนนที่นอกเหนือจากนี้อีกก็คือการส่งงานในคลาสรูมนะคะ ยังใช้อยู่ แล้วก็คะแนนเข้าเรียนก็ยังมีนะคะ แล้วก็คะแนนผลงานนะคะ ก็ยังมีก็ยังรวมอยู่ในยี่สิบคะแนนนี้นะคะอ่ะอันนี้ก็คือภาระชิ้นงานทั้งหมดสามชิ้น รูปแบบรายละเอียดก็จะค่อยขยายความไปในแต่ละสัปดาห์ที่เรียนนะคะ ซึ่งสัปดาห์หน้าเราเจอกัน เราจะเรียนเรื่องการรับรู้คุณค่าศิลปะนะคะ ก็บางเรื่องมันไม่ได้อยู่ในหนังสือที่นักเรียนมีนะคะ ก็อิงที่ point ครูเป็นหลัก แล้วครูไม่ได้ส่ง point ให้นะ ครูจะแคปหน้าจอ อ่ะ นักเรียนเปิดกล้องนะคะ เปิดกล้อง ครูจะแคปหน้าจอ อ่ะ เปิดกล้องให้ครูหน่อยค่ะ